สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องวินวินพระบ้านพระเหมานะครับ ในราคาถูกๆนะครับ วันนี้ก็ พบกันใน อี พี ที่ ยี่สิบหก นะครับน้องก็เจอกันนะครับเมื่อ ช่วงเช้าไม่ได้ลงไปนะครับ ก็อาจจะมาลงอีกทีเนาะวันเสาร์นะครับนะครับหน้าพระก็ประมาณนี้เลยครับพี่ๆราคาถูกๆแบ่งปันนะครับ สนใจรายการไหนก็ลองทักลองโทรมาได้นะครับพี่ๆนะครับ ก็จะมีช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด หก สอง ไอ ดี ไลน์ นะครับ ก็จะมีเป็น พี โอ เอ็น จี หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะ พี่ๆสนใจรายการไหนก็ฝากทักฝากโทรมาได้นะครับ พี่ๆนะครับ ในราคาถูกๆนะครับเนาะ ก็จะมีช่องทางการโอนหรือเก็บเงินปลายทางได้นะครับ พี่ๆสนใจรายการไหนก็ ก็ทักก็โทรมาได้นะครับ พี่ๆวันนี้ก็หน้าพักก็ประมาณนี้เลยนะครับ พี่ๆเริ่มต้นที่องค์ที่หนึ่งครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง นี่ องค์นี้สวยงามมากๆครับ รายการที่หนึ่งนะครับ องค์นี้เนื้อเก่าๆ จัดๆเลยครับพี่ๆนี่ครับนี่ลองดูนะ สวยงามจริงๆครับองค์นี้พี่ๆสมเด็จวัดระฆังนะครับ องค์นี้พี่ๆขอในราคานะครับ องค์นี้สวยงามขอสองร้อยบาทครับ รายการที่หนึ่งนะครับพี่ๆขอสองร้อยบาทพี่ๆท่านใดสนใจก็มาพร้อมตลับเลยครับพี่องค์นี้พร้อมตลับพร้อมขึ้นคอเลยนะครับ สวยงามมากครับสองร้อยบาทครับ รายการที่หนึ่งครับ รายการที่สองครับ เป็นสมเด็จวัดเกตชโยครับองค์นี้ลงรักปิดทองมาแบบนี้เลยครับพี่ๆนี่ครับ เก่าๆเลยครับ สวยงามครับพี่ๆองค์นี้เก่าๆเลยมาคู่กันเลยครับพี่ๆสมเด็จวัดเกตนะครับ รายการที่สองก็เอาเท่ากันกับรายการแรกเลยครับ รายการที่หนึ่งเลยนะ ก็คือสองร้อยบาทละกันครับ องค์นี้พี่ๆมาพร้อมตลับเช่นเดียวกันนะครับ สนใจยังไงก็ลองทักลองโทรมาได้นะครับ องค์นี้รายการที่สองผ่านไปครับ พบกับรายการที่สาม องค์นี้จะเป็นพระ ปูโต๊ะนะครับล้อแม็กนี่เก่าๆเลยครับพี่ๆมีโค้ดตอกด้วยครับ นี่ครับเป็นปูโต๊ะล้อแม็กได้มาทั้งกล่องแบบนี้เลยครับพี่ๆลองดูนะเผื่อถูกใจ มีโค้ดตอกตรงตรงสันตรงล้อเลยนะครับพี่ๆนี่ครับมีตอกโค้ดตรงสันตรงล้อเลยองค์นี้ขอสามร้อยบาทครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ลองดูนะครับพี่องค์นี้จะเป็นรายการที่สามนะครับล้อแม็กปูโตะนะครับขอสามร้อยบาทนี่ครับ ปีสองสองนะครับปีสองสองขอสามร้อยบาท รายการต่อไปครับองค์นี้จะเป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้ผมดูฟอร์มเป็นพิมพ์นิยมนะครับพี่ๆดูฟอร์มเป็นพิมพ์นิยมเก่าๆเลยครับองค์นี้พี่ๆนี่ครับเนื้อจัดมากรายการที่สี่นะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้เก่าๆเนื้อจัดมากครับนี่ครับได้มาทั้งตลับชุบเงินนะผมดูเป็นตลับชุบเงินนะประมาณนี้องค์นี้ขอสี่ร้อยบาทครับรายการที่สี่ขอสี่ร้อยบาทครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ลองดูนะครับพี่ๆขอสี่ร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปปิดตานะครับปิดตาตลับหนึ่งใบนะครับพี่ๆลองดูนะครับเผื่อชอบเผื่อถูกใจนะครับเนาะ จาก อี พี ที่แล้วนะครับเนาะองค์นี้ก็เป็นพระปิดตาผมดูเป็นทางสายปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆลองดูเผื่อถูกใจนะครับองค์นี้พระปิดตารายการที่ห้านะครับองค์นี้ขอที่ราคา สี่ร้อยบาทครับพี่ๆพร้อมตลับหนึ่งใบสวยงามมากๆครับขอสี่ร้อยบาทพร้อมใช้เลย นะครับปิดตาคุกลักเก่าๆรายการที่ห้าขอสี่ร้อยบาทรายการที่หกครับผม รายการที่หกจะเป็นพระท่ากระดานนะครับนี่พระกาญจนบุรีนะ นี่ครับพระท่ากระดานเนื้อชินเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆพระท่ากระดานขอในราคาสามร้อยบาทครับพี่ๆท่านใดสนใจนะรายการที่หก นะครับพระกรุเนื้อชินท่ากระดานขอสามร้อยบาทเลี่ยมโบราณมาแบบนี้เลยครับพี่ๆลองดูนะเพื่อถูกใจ รายการที่เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ดก็จะเป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้เขย่ามีกิ่งดังนะพระรูปเหมือนปั๊มมีกิ่งนะครับหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลาน องค์นี้งามมากๆเลยครับพี่ๆสวยงามจริงๆครับองค์นี้จะเป็นเนื้ออัลปาก้า คอแอลนะครับองค์นี้มีโค้ดนะครับเขย่ามีกิ่งดังครับพี่ๆนี่ครับโอ้โหต่อโค้ดหนึ่งสี่หนึ่งห้าชัดเจนมากครับพี่ๆ ชัดมากๆเลยองค์นี้ขอหกร้อยบาทครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ลองดูนะครับ พระหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้รายการที่เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ดนะพระหลวงพ่อเงินนะครับรายการที่เจ็ด ลองดูนะครับเพื่อถูกใจ รายการที่แปดนะครับองค์นี้จะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบ เหรียญเสมาหงเชื่อมแบบนี้เลยครับพี่ๆลองดูนะนี่ครับ เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆนี่ครับ ด้านข้างนะครับองค์นี้หลวงพ่อขันขอสามร้อยบาทครับห่วงเชื่อมเลยนะครับพี่ๆรายการที่แปดนะครับหลวงพ่อขันรายการที่เก้านะครับองค์นี้จะเป็นพระหลวงปู่ทวด นี่ครับเป็นเนื้ออาปาก้าเอาอาปาก้าแบบนี้นะนี่ครับเป็นเหรียญแต่ผมไม่แน่ใจปีนะครับพี่ๆนี่ครับเป็นหลวงปู่ทวดจมูกโด่งๆเลยครับพี่จมูกโด่งมากองค์นี้ขอสามร้อยบาทครับพี่ๆท่านใดสนใจลองดูนะครับนี่องค์นี้จมูกโด่งๆเลยนะ เป็นเนื้อออกเนื้ออาปาก้าเนี่ยครับสวยงามมากๆครับขอสามร้อยบาท รายการที่เก้านะครับ ต่อไปรายการที่สิบครับองค์นี้จะเป็นพระหลวงเหรียญรูปไข่หลวงปู่ทวดวสกนะครับปีสองศูนย์ ปู่ทวดนะครับวสกปีสองศูนย์ปู่ทวดปู่ดูนะครับองค์นี้ขอสามร้อยบาทครับพี่ๆลองดูนะเพื่อถูกใจนะครับปีสองศูนย์ขอสามร้อยบาท รายการที่สิบนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ องค์นี้จะเป็นพระเอ่อเหรียญดาวเทียมนะครับเหรียญหลวงพ่อสว่างพระครูวิบูลย์นะครับ เหรียญเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆเหรียญดาวเทียม เหรียญหลวงพ่อสว่างพระครูวิบูลย์นะครับปีพศสิบห้านะครับนี่ องค์นี้ขอสามร้อยบาทครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ลองดูนะครับพี่ลองทักลองทายดูได้ นี่ครับด้านข้างนะครับผิวออกเป็นอัลปาก้าชุบโครเมียมมันๆเลยนะ ขอสามร้อยบาทนะครับรายการที่ อันนี้รายการที่เท่าไหร่แล้วเอ่ยรายการที่สิบเอ็ดเนาะ รายการที่สิบสองนะครับองค์นี้จะเป็น หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอ หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอนะครับองค์นี้ปีหนึ่งเจ็ดนะครับผิวลมดำหิ่งๆเลยครับพี่ หลวงพ่อมุมขอสามร้อยบาทครับองค์นี้ หลวงพ่อมุมขอสามร้อยบาทนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ลองดูนะรายการที่สิบสองนะครับหลวงพ่อมุมวัด ปราสาทเยอ รายการที่สิบสามนะครับองค์นี้จะเป็นพระหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับโอ้โหองค์นี้สวยงามมากครับนี่ครับห่วงเก็บเดิมๆเลยนะพี่ๆลองดูนะครับเผื่อถูกใจ หลวงพ่อแดงนะครับองค์นี้นี่ครับห่วงเก็บเดิมๆเลยครับ นี่ครับองค์นี้ขอสามร้อยบาทครับพี่ๆนี่ครับ โอ้โหตัวหนังสือเป็นแท่งตั้งเลยครับคมๆเลยนะองค์นี้ขอสามร้อยบาท รายการที่ สิบสามนะครับพ่อแดงเนาะสิบสามพ่อแดงสิบสี่นะครับสิบสี่พ่อพรหมนี่ตรงกับปีพศเลยนะครับพ่อพรหมนะครับวัดจองแกนี้ได้แกะตลับมาอีกทีครับพี่โอ้โหนี่สวยงามมากๆครับ สวยงามมากๆครับวันนี้ผิวไฟแห้งๆเลยครับพี่ผิวไฟ นี่ครับลองดูนะนี่ครับเส้นสายฝนขนแมวคมมากครับ เส้นสายฝนขนแมวคมๆเลยครับรายการนี้ องค์นี้พ่อผมขอเจ็ดร้อยบาทครับพี่ๆท่านใดสนใจลองดูนะครับ สายฝนขนแมวคมสวยมากๆครับนี่ลึกๆเลยนะ ขอเจ็ดร้อยบาทครับพี่ๆเหรียญนี้นะครับ นี่ครับองค์นี้สวยงามจริงๆนะครับหลวงพ่อพรหมนะครับเป็นปีสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับองค์นี้นะ รายการที่สิบห้านะครับองค์นี้ก็จะเป็นพระหลวงพ่อพรหมเช่นเดียวกันนะครับ องค์นี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกปีสองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยกว่าๆผมไม่แน่ใจ นี่ครับผิวเหรียญก็ประมาณนี้เลยครับพี่ๆนี่พระแกะตลับได้บ้านเดียวกันมาเลยนะ นี่ครับองค์นี้จะเป็นพระหลวงพ่อพรหมนะครับเป็นเหรียญลูกไข่นะครับรุ่นแรกเขาเป็นรุ่นแรกนะ นี่ครับองค์นี้ขอ หนึ่งพัน บาทครับพี่ๆองค์นี้ขอ หนึ่งพัน บาทรายการที่สิบห้านะครับนี่พ่อพรหมขอ หนึ่งพัน บาท นะครับรุ่นแรกนะขอชมรูปเพิ่มเติมได้นะครับพี่ๆขอชมรูปเพิ่มเติมได้นะครับรายการต่อไปเป็นพ่อเดิมนะครับพี่พ่อเดิมปีแปดสองนะครับองค์นี้เก่าๆเลยสวยงามมากๆครับ นี่ครับพ่อเดิมปีแปดสององค์นี้ขอในราคานะครับสภาพใช้บ้างนะครับพี่ องค์นี้ขอสี่ร้อยบาทพอครับ นี่ครับเพราะเรารูปเหมือนปั๊มนะครับพ่อเดิมปีแปดสองขอสี่ร้อยบาทองค์นี้พี่ๆสนใจรีบทักรีบโทรมาได้เลยนะครับ เพื่อถูกตาต้องใจชนกันสิบ หก สิบเจ็ดนะครับองค์นี้รายการเหรียญแปด แปดสองนะครับองค์นี้ก็ไหล บุ๊บวับเลยพี่ ก็ไหลมันมากเหรียญแปดสอง ปั๊มข้างกระบอกขอบเรียบด้วยครับพี่ๆองค์นี้ขอห้าร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ขอห้าร้อยบาทนี่ครับเม็ดในตาลึก นะครับปั๊มกระบอกขอบเรียบๆเลยครับพี่นี่องค์นี้ สวยงามมากๆครับรายการที่ สิบหกนะครับสิบหก สิบเจ็ดนะครับองค์นี้สิบเจ็ดแหละขออภัยนะครับเหรียญ รายการต่อไป องค์นี้พระแกะตลับเหมือนกัน องค์นี้จะเป็นพระรอดนะครับ พระรอด พระรอด พระรอดลำพูนนะครับ นี่พระแกะตลับทองขอสามร้อยบาทแล้วกันครับพี่ๆ พระรอดขอสามร้อยบาท อี พี ล่าสุดอัปเกรดขึ้นมาใหม่นะครับพี่ๆนะ นี่ครับ บางทีรายการไหนอยู่ อี พี เก่าๆ บางทีถ้าพระอยู่ก็ บางทีผมก็จะรันรันขึ้นมาอัปเกรดให้พี่เพื่อนรับชมกัน เป็นล่าสุดปัจจุบันนะครับ วันนี้ขอสามร้อยบาท รายการที่เท่าไหร่แล้วเออเนี่ยลืมอีกแล้ว สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะครับ สิบเก้า จะเป็นเหรียญหลวงพ่อขาววัดหลักสี่ องค์นี้เหรียญห่วงห่วงหายไปนะพี่ ห่วงตัดไป เอาสามร้อยบาทแล้วกันครับ ปูขาววัดหลักสี่ เหลือสภาพเขาโครงนะ เอาสามร้อยบาทแล้วกันครับพี่ๆ ลองดูนะ นะครับ องค์นี้ นี่สวยงามมากครับ อดีตนะฮะ อดีต อดีตน่าจะสวยงามมาก สิบเก้า นะ ยี่สิบ นะครับ องค์นี้จะเป็นปู่ทวดวัดปราสาท วัดปราสาท วัดปราสาท องค์นี้ขอสามร้อยบาทครับ ปู่ทวดวัดปราสาท พี่ๆ นี่ครับ ลองดูนะ นี่ครับพระแกะตลับมาปู่ทวดวัดปราสาทขอสามร้อยบาทครับ พี่ๆท่านใดสนใจลองดูนะครับ นะ ทักหรือโทรได้เลย ไวได้ ไวได้ก่อนนะครับเนาะ ผมไม่ต้องกราบขออภัยไม่ ไม่ ไม่ได้ล็อกจองไว้ให้ลูกค้าท่านใดนะครับเนาะ เอาเป็นว่าสิทธิ์พร้อม สิทธิ์พร้อมรับโอนได้เลยนะครับพี่ๆ เอ่อ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดหลังตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือคมมากๆเลยครับ องค์นี้จะเป็นบล็อกวงเดือน บล็อกวงเดือน ปู่ทวดบล็อกองค์นี้ขอห้าร้อยบาทครับพี่ๆนะครับ ขอห้าร้อยบาท พี่ๆท่านใดสนใจก็ลองดูนะ บล็อกวงเดือนหลังตัวหนังสือขอห้าร้อยบาทครับ รายการต่อไป องค์นี้จะเป็นพระปกหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับพี่ องค์นี้สวยงามจัด สวยงามมากๆ พระแกะตลับมาดีนี่ องค์นี้ขอในราคานะครับ ขอในราคาหกร้อยบาทแล้วกันครับพี่ๆ องค์นี้สายฝนไหลจุดด้วยนะครับ ปกหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ สวยงามมากๆครับ นี่สายฝนไหลจุดนะครับ องค์นี้ขอหกร้อยบาทพี่ๆนะครับ ลองดูนะ รายการต่อไปครับ นี้ได้ที่เดียวกันเลยนะครับ องค์นี้จะเป็นจอบ จอบใหญ่นะ จอบใหญ่ปีหนึ่งห้า จอบใหญ่ปีหนึ่งห้า เส้นหนามตามคอเต็มเลยครับพี่ เส้นหนามตามคอจมูกลึกๆเลยครับ องค์นี้ องค์นี้ขอหกร้อยบาทเช่นเดียวกันนะครับพี่ จอบใหญ่ปีสิบห้า เส้นหนามตามคอเพียบเลยพี่ๆ นี่ครับ นี่เก่าๆเลยครับองค์นี้ แต่สวยนะพระปีสิบห้า รายการต่อไปครับ องค์นี้จะเป็นพระเจ้าตาก พระเจ้าตากมี มีโค้ดด้วย เจ้าตากปูทิมนะครับ มีโค้ดด้วย เจ้าตาก เจ้าตากขอสี่ร้อยบาทแล้วกันครับพี่ๆ เจ้าตากปูทิม นี่ครับ โอ้องค์นี้เหรียญคมสวยมาก โค้ดลึกๆเลยครับ ขอสี่ร้อยบาทพอครับพี่ เจ้าตาก รายการต่อไปครับองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ศรี เกลียวเชือกนะครับปีสิบเก้าโอ้นี่ก็สวยนะครับพี่ๆองค์นี้ขอสามร้อยบาทเช่นเดียวกันครับปู่ศรีเกลียวเชือกนานๆได้มานะครับมีโค้ดตอกสอเสือนะแล้วก็มีด้านข้างนะครับประมาณนี้เลย ลองดูนะขอสามร้อยรายการต่อไปครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับพี่โอ้องค์นี้เก่าสวยเก่า นี่ครับองค์นี้ขอสี่ร้อยบาทแล้วกันครับพี่พี่ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับพี่โอ้นี่ใบหน้าใบตาคมๆสวยเลยนะ นี่ครับ หลวงพ่อทองสุขนะครับวัดตโนดหลวงขอสี่ร้อยบาทพอครับ รายการต่อไปครับปู่ทวดปู่ดูครับพี่องค์นี้ปู่ทวดวัดสแกปีสามสองขอสามร้อยบาทพอครับพี่นี่ข้างเป็นฟันเลื่อยเลยนะ ข้างเป็นฟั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 นเต็มเลยพี่ขอสามร้อยบาทปู่ทวดปู่ดู วัดสแกนะครับนี่ขอสามร้อยบาท รายการต่อไปครับองค์นี้จะเป็นพระหลวงพ่อรุ่งนะครับวัดท่ากระบือนะครับ นี่ครับพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ เหรียญเก่าหิ่งหิ่งเลยพี่สภาพผ่านใช้มาพอสมควร พ่อรุ่งนะครับองค์นี้ขอหกร้อยบาทครับพี่พี่พ่อรุ่งพ่อรุ่ง วัดท่ากระบือนะครับขอหกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นพระหลวงพ่อเงิน ท่ามาไฟครับพี่เอาไป ถูกๆเอาไปสองร้อยบาทครับ ท่ามาไฟนะครับพ่อเงินนะหรือป่ามาไฟนี่นะพี่เอาสองร้อยบาทครับ รายการต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเงิน น่าจะเป็นผมไม่แน่ใจนะอาจารย์แจ๊ะครึ่งซีกหรือเปล่านะเอาสี่ร้อยบาทแล้วกันครับพี่พี่ เอาสี่ร้อยบาทแล้วกันครับอาจารย์แจ๊ะครึ่งซีกหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจพี่พี่ ลองดูนะเอาสี่ร้อยบาทตัวเลขได้ นะครับลองดูนะครับพี่พี่เอาสี่ร้อยบาท อาจารย์แจ๊ะแล้วก็สุดท้ายครับจะเป็นมีดเก่าแกะนะครับมีดเก่าแกะหลวงพ่อเดิมนะครับเอาสี่ร้อยบาทครับพี่พี่ มีรอยจานด้วยนะแต่น่าจะเป็นกระดูกแกะหนุมานเป็น แกะเป็นอย่างเงี้ยพี่เอาสี่ร้อยบาท ขนาดปากกานะขนาดปากกาประมาณนี้นะ เอาสี่ร้อยบาทพี่ๆท่านใดสนใจก็ลองดูนะครับพี่ๆเนาะพระก็ จะประมาณนี้เลยครับพี่ๆนะครับรายการ อี พี ที่ ยี่สิบหกนะครับ อี พี ที่ยี่สิบหกนะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยวันนี้ก็อาจจะไวนิดนึงนะพี่ต้องกราบขออภัยถ้า ยังไงก็ขอชมรูปเพิ่มเติมได้นะครับขอชมรูปเพิ่มเติมได้รายการไหนนะครับเผื่อถูกใจนะครับลองทักลองโทรมาได้นะครับเราแบ่งปันกันในราคาถูกๆวันนี้ช่องวินวินนะครับพระบ้านพระเหมาในราคาถูกๆก็ น่าจะ ขอตัวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับสนใจรายการไหนอ่ะฝากด้วยนะครับมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด หก สอง ทักไลน์ก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์นะพี่ พี โอ เอ็น จี หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ นะครับเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเผื่อ ชุดไหนพี่ๆนะครับให้ความสนใจเยอะแยะนะครับก็จะให้เดี๋ยวใส่มีพระแถมพระอะไรไปให้พี่ๆด้วยนะครับก็ขอขอบคุณไปอย่างสูงครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ